สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับตำนานการสร้างพระที่ ถือว่าน้อยที่สุดของเฮียนิพัฒน์ สมาร์ทอิมเอของกลุ่มทีมพี่เสือ
ครับ
ยังไงครับพี่นิพัฒน์
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เราอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ทีมพี่เสือได้มา จัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนะครับ เกจิ สายวิปัสสนาครับหลวงตาแหวนทยาลุโกนะครับ เป็นพระผงรุ่นพระผงหัวช้างนะครับ เป็นพระผงรุ่นแรกของหลวงตาแหวนนะครับ ก็ได้ตำนานเนี้ยคือเนื่องจากว่านะครับ หลวงตาแหวนเป็นพระเกจิสกลนครนะครับ ส่วนที่มาที่ไปของพระพิมพ์เนี้ยนะครับ คือเราต้องการสร้างสืบสานตำนานหลวงปู่ฟั่นนะครับ
ครับ
ซึ่งหลวงปู่ฟั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือ เกจิอันดับหนึ่งของภาคอีสานเลยนะครับ แล้วก็พระผงของท่านเนี่ยนะครับ คืออันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของท่านก็คือพระผงหัวช้างนะครับ
ครับ
เราจึงได้ขอ อนุญาตทางหลวงตาแหวนนะครับ ขอจัดสร้างพระผงหัวช้างอาจารย์หลวงตาแหวนนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ
ครับผม
ในครั้งนี้นะครับจำนวนการสร้างเนี่ย59 ลัง
ทำไมถือว่าเป็นน้อยที่สุดครับ
เนื่องจากว่าการสร้างครั้งนี้วัตถุประสงค์ของเราคือต้องการรายได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วจะมอบให้สาธารณประโยชน์ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เราต้องการ ทำให้ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในจังหวัดสกลนครนะครับ ได้รับวัตถุมงคล อาจจะจำนวนไม่มากนะครับ แต่ว่ารายได้ที่เราต้องการคือจำนวนเพียงแค่นี้ครับ
ครับ อ่ะจำนวนนี้อ่ะอธิบายรูปลักษณ์ของพระนิดนึงนะครับ
พระนะครับก็ข้างบนนะครับ ด้านหลังยันนะครับ ก็จะเป็นยันนะโมวิวุติยังนะครับนะโมวิวุติยานะครับ เป็นพระคาถา
ครับ
พญายุงทองของหลวงตาหลวงปู่ฟั่นนะครับข้างล่างนี้เป็นหัวช้างนะครับซึ่งสืบสานมาจากตำนานของหลวงปู่ฟั่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นชื่อวัดวัดป่าหนองนกกดคือวัดที่หลวงตาแหวนท่านอยู่และปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ส่วนด้านหน้าเป็นภาพหลวงตาแหวนหันข้างนะครับ
ครับ
ใบหน้าท่านก็จะยิ้มนะครับให้ท่านดูนะครับคือซึ่งปกติแล้วนะครับหลวงตาแหวนเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปทีแรกที่ท่านเห็นนะครับ ที่จดจำได้คือท่านจะเป็น
รอยยิ้ม
รอยยิ้มมีความสุขอิ่มเอบอิ่มใจตลอดนะครับ
ครับผม
ใบหน้าองค์ที่เป็นจำลองขึ้นมาในวัตถุมงคลจึงมีรอยยิ้มนะครับ มีความสุขนะครับ ถ้าท่านดูก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เฮียนิพัฒน์ครับ
ครับ
สร้างกี่เนื้อกี่เหรียญยังไงครับ
สร้าง
กี่
จำนวนรายการลุ้นนะครับ สร้าง59ลังนะครับแล้วก็มีรัง
ครับ
number 19ลังนะครับ
ครับ
ส่วนรายการจองเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดประมาณ 5,566 องค์ ตามปีพ.ศ.ที่เราสร้างครับ
อ๋อนี่เราสร้าง 5,566 องค์
2,566 องค์ขอโทษทีครับ
566 องค์ 2,500
2566 ครับ
นี่ครับอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับถ้าเรียกตามภาษาของ
เขาเรียกกันภาษาของภาษาพระนะครับ ข้างหน้าเป็นเนื้อนะครับ ชานหมาก
ครับ
ตรงกลางสีขาวๆเนื้อผงปัทมันติกเจครับ
ครับ
มวลสารชุดนี้นะครับได้มาจากนะครับพระผงหัวช้างอาจารย์ฟั่นแท้ๆนะครับเราได้มาทำการบดทีมวลสารขออนุญาตเพื่อมาผสมในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับส่วนหลวงตาแหวนยังมอบจีวรเกศานะครับมีดโกนนะครับบางองค์เนี่ยท่านอาจจะเห็นมีดโกนอยู่ในนี้ด้วยท่านบอกว่ามีดโกนเนี้ยเอาไว้ป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจ
ครับ โอเคครับอันนี้เนื้อชานหมาก
นะครับ เนื้อชานหมากครับ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้อนะครับผงน้ำมนต์ นะครับสีดำๆนี่คือเนื้อผงใบลานเมื่อเอาไปเผาไฟแล้วนะครับ
ครับผม
เรามาบดผสมนะครับใส่ในวัตถุมงคลเนื้อจึงออกสีดำครับ
ครับ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยฝังเพชร
ฝังเพชรครับรายการที่ฝังเพชรครับตะกรุดทองคำแท้นะครับ
ครับผม ตะกรุดทองคำแท้
ครับจีวรทองคำแท้ครับ
อันนี้ขั้นตอนการผลิตยากมากนะครับ
ยากครับ
โอเคอีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้ออะไรครับ อันนี้
อันนี้นะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับท่านเห็นสีแดงๆนี่นะครับ
ครับผม ครับ
คือว่านสบู่เลือดนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วนะครับวัตถุมงคลชุดนี้นะครับเราทำการเสกนะครับทั้งคืนนะครับวันนี้นะครับเสกทั้งคืน
วันที่ 31 มกรา
31 จน มกราจนถึงเช้าวันที่1กุมภานะครับ
ครับผม นี่นะครับรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลครับ
ครับ
ยอดจองถล่มทลายทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
หมดภายใน1นาทีครับ1นาทีหมดเลย
เดี๋ยวยืนตรงนี้หน่อย
ครับ
ยอดจองหมดภายใน1 นาที
ครับ
ทำไมยอดจองหมดใน1 นาทีเพราะอะไรครับ
เนื่องจากว่าปกติแล้วพี่เสือสร้างพระประมาณ500ลังครับ
ครับผม
ก็คราวนี้สร้างแค่59ลัง
ครับ
จำนวนมันต่างกันเยอะครับ
ครับ
คนที่เคยจองได้10ลังก็เลยจองได้แค่5องค์10องค์แบ่งๆกันเล่นแบ่งๆกันเช่าครับเพราะว่าพระสร้างน้อย
ครับ พระสร้างน้อยทำไมไม่สร้างเยอะเรารู้ว่าคนต้องการเยอะ
เนื่องจากว่าเป็นพระ เนื่องจากวัตถุประสงค์เราต้องการรายได้ประมาณ300,000 กว่าบาท
ครับ
ถ้าเราสร้างเยอะกว่านั้นรายได้ที่เราจะไปวัตถุประสงค์ที่จะใช้เงินที่ไปทำนู่นทำนี่เรายังไม่มีโปรแกรมใช้
ครับผม
ก็เลยสร้างแค่ตามวัตถุประสงค์ของเราเท่านั้น ครับ
พระอย่างกับหลวงปู่แหวนเนี่ย คนยังไม่ค่อยสร้างเนี่ยทำไมกล้าสร้างครับถามตรงๆเลย
ชื่อครับผมเคยมีปณิธานกับตัวเองเมื่อประมาณ10 ปีก่อนนะครับ
ครับ
ผมเคยปณิธานว่าผมอยากสร้างวัตถุมงคล4เกจิอาจารย์
ครับ
แก้ว แหวนเงิน
ทอง
ทอง ผมเคยสร้างมาแล้วนะครับหลวงปู่แก้ว
ครับ
หลวงพ่อทอง
หลวงปู่แก้วนี่เป็นยุคแรกๆที่เริ่มสร้าง
ใช่ใช่หลวงพ่อทอง
ครับ ครับผม
ที่ศรีสะเกษ
ครับผม
ครั้งนี้ได้สร้างหลวงตาแหวน
ครับผม
ยังเหลือหลวงพ่อเงินที่ผมยังหาเกจิสร้างอยู่
เกจิที่ชื่อหลวงพ่อเงิน
ใช่
หาอยู่นะครับ
ครับผมต้องการนะครับสร้างในประวัติศาสตร์ผมเพื่อเป็นพระประจำตระกูล
ครับ
นะครับแก้วแหวนเงินทองแล้วผมคิดว่าอีกสัก50
ครับผม
ปีหรือ100 ปีเมื่อเก็บเป็นชุดแล้วนะครับ ชุดแก้วแหวนเงินทองผมเชื่อว่าทุกคนคงอยากได้แน่นอนนะครับ
พี่นิพัฒน์ การปลุกเสกที่นี่จะแตกต่างจากสายอื่นยังไงครับ
สายวัดป่าก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องของเสียงดัง
ครับ
ไม่ค่อยมีมหรสพนะครับเน้นพิธีการ
ครับ
เน้นพุทธคุณ
ครับ
เน้นการสวดมนต์ปฏิบัตินะครับทุกอย่างเราจึงต้องการให้
ครับผม
พระนะครับออกมาในรูปแบบของสายวิปัสสนาอย่างแท้จริงนะครับ
ครับผม
ซึ่งหลวงตาแหวนของเราก็เป็นลูกศิษย์สายตรงของปู่ฟั่นด้วยนะครับ
ครับ
เราจึงยึดถือแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่านมาตลอดครับ
เราเจอ FC อีกท่านหนึ่งเสียอะไรครับ
อันนี้ก็ชื่อเฮียเอแนะนำก่อนแล้วกันนะครับก็
เฮียเอ
คือต้องบอกก่อนวัตถุประสงค์ครั้งนี้นะครับการสร้างครั้งนี้ พี่เสือสร้างให้กับสภาอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับเงินทุกบาทหักค่าใช้จ่ายแล้วรายได้ทั้งหมดเรามอบให้กับสภาอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับท่านประธานสภา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คณะกรรมการแล้วก็ทั้งเลขาทุกคนก็จะมาร่วมงานกันในวันนี้นะครับเพื่อเป็นสักขีพยานว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้สร้างเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จแล้ว
นะครับสร้างเสร็จแล้วก็เฮียเอก็เป็นหนึ่งในกรรมการของสภาอุตสาหกรรมเดี๋ยวให้เฮียแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับ เฮียเอพูดอะไรนิดหน่อยนะ FC ทางช่องเลยเนี่ย
ครับ
FC ช่องนี้เลย
ครับผม
ครับผมพิเชษพงษ์น้อยใจบุญนะฮะก็ยินดีครับแล้วก็ดีใจครับกับคุณนิพัฒน์ที่ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้นะฮะก็ทางสภาอุตสาหกรรมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะในการ ที่ทำกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็สร้างพระเพื่อเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้กับประชาชนทั่วประเทศนะก็รุ่นนี้สร้างด้วยความวัตถุประสงค์ที่ดีแล้วก็ มวลสารดีพิธีดีนะฮะแล้วก็ ถือว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมซึ่งเป็น ล้อพิมพ์จาก พระอาจารย์ฟั่นนะฮะรุ่นหัวช้างนะซึ่งเป็นรุ่นนิยมเป็นหลวงปู่ฟั่นรุ่นแรก
ฟัน
เป็นเนื้อผงรุ่นแรก
ของ นะรุ่นแรกนะฮะก็ถือว่าอีกหน่อยพลิกแผ่นดินหาก็ไม่มีนะเพราะสร้างน้อยครับขอบคุณครับ
ใช่
ครับ พี่นิพัฒน์พูดถึง FC หน่อยครับว่าขอโทษในความผิดหวังนิดนึง
ก็ต้องจริงๆต้องกราบขอโทษแล้วก็ขออภัยนะครับเพื่อบางท่าน FC สายพี่เสืออาจจะเช่าหาไม่ทันนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าจะมีสมาชิกหรือพี่ๆน้องๆในกลุ่มสายพี่เสือนะครับแล้วก็สายหลวงตาแหวนนะครับ
ครับ ครับ
มีแบ่งปันแน่นอนในกลุ่มผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับก็ลองติดตามนะครับในกลุ่ม Facebook นะครับพระเครื่องสายพี่เสือนะครับหรือว่าในกลุ่ม Facebook ชื่อบารมีหลวงตาแหวนทยาลุโกนะครับก็ติดตามดูได้ก็ แบ่งเช่ามีให้เช่าแน่นอนครับผมเชื่อว่าแบบนั้นครับ
ก่อนอื่นอีกนิดนึงครับทำไมถึงมาหลวงตาแหวนเป็นพระพื้นที่ยังเก่งยังไงครับ
อ๋อหลวงตาแหวนนะครับ
เราเริ่มคุยกัน
หลวงตาแหวนเนี่ยท่านเป็นพระเกจิสายวิปัสสนานะครับ
ครับ
ท่านเชี่ยวชาญเรียนวิชาจากตำสายอาจารย์ฟั่นนะครับท่านเองเนี่ยเป็นเจ้าคณะ
ครับ
อำเภอพังโคนนี้นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นสหายธรรมของหลวงปู่แก้วที่ผมเคยสร้างวัตถุมงคลมาก่อน
ครับผม ครับ
ผมเคยขอท่านสร้างเมื่อ5 ปีก่อน
ไม่ได้
ท่านไม่อนุญาต
ครับ
แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญของผมแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งผมได้สะสมมาแล้วหลวงปู่แหวนหลวงปู่ทองหลวงปู่แก้วเดี๋ยวผมจะขาดหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งจะครบตามที่ผมตั้งใจ
ครับ ครับ หลวงพ่อเพชรไหวไหม <laughs> พูดกันนะครับ <coughs> พี่ป้อมพี่นิพัฒน์ในสกลนี้จะสร้างใครไหมครับโทษครับ
ตอนนี้ผมอยากจะพัฒนาหรือว่าเผยแผ่บารมีหลวงปู่แหวนก่อนเพื่อให้คนทั่วไปรู้จักซึ่งจริงๆแล้วท่านเป็นเกจิสกลนครที่เรียกว่าเป็นช้างเผือก
ครับ ครับผม
ช้างเผือกอีกองค์หนึ่งของสกลนครนะครับและผมเป็นคนสกลนครแล้วก็ได้พี่ป้อมนะครับก็เป็นคนสกลนครแล้วก็สภาอุตสาหกรรมก็อยู่สกล
ครับ ครับผม ครับผม
เราจะร่วมกันผลักดันแล้วก็เผยแผ่บารมีตาแหวนให้คนทั่วไปรู้จักทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกครับ
ครับ นี่นะครับขอบคุณเฮียนิพัฒน์นะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะไปดูพิธีกรรมปลุกเสกของพระป่านะครับจะแตกต่างจากสายอื่นๆที่เราเคยคุ้นเคยยังไงครับขอบคุณครับผม
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณเอกครับ